อยู่ในแขวงพงสลรีเกิดมันจีเป็นอยู่ในอันดับที่หนึ่งถ้าเทียบใส่บดดาเก้าแขวงภาคเหนือของเรากลัวอยู่ในเสาห้ากุมบ้านมีจำนวนสองพันแปดร้อยกัวครบกัวเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามคาดหมายที่คำสั่งได้กำหนดแต่ถึงยังไดก็ตามบัญหายาเสพติดเห็นว่ามีทาเอียงแพ่ไหลแพ่ขยัย นับตั้งแต่ตัวเมืองฮอดสันบุที่ผัวพันถึงบรรดาสาวนุ่มไว้นุ่มพุทธเฒ่ายิงไปกว่านักัลลําไปสู่พนังงานรัฐกรทหารตำรวจเฮ็ดให้เกิดมีประกฏกันโยธาในสังคมลักษณะที่นักนวงตัวอย่างอยู่ในขั้นทงทินโดยเฉพาะแขวงของสลีหนึ่งในเกาโนแนงก็ให้เกิดมีการประกฏกันโยธาแมนบัญหายาเสพติดในนั้นเล่นกลมุมมิดแมนบัญหาเสพยาเสพติด และการลักลอบปุกฟินปัจจุบันในทั่วแขวงนี้มีผู้เสพยาเสพติดทั้งหมดในประมาณ4,900คนและการลักลอบปุกฟินอยู่ในแขวงพงศลีกเก็ร์นจิแมนอยู่ในอันดับที่หนึ่งถ้าเทียบส่บาดาเก้าแขวงภาคเหนือของเราเสึ่งว่าในปัจจุบันนี้ยังมีการลักลอบฟอกฟินอยู่ในทั่วแขวงนี้ยังมีอยู่73บ้านกวมอยู่ใน65กลุ่มบ้านมีจํานวน สรอยผ่นแปะลอยกลัวคบกัวสาเหตุต้นตอทีพวกเขาได้พันกันติดตามกฎดกาของการลักลอบปลูกฟินอันที่หนึ่งก็แมนการตั้งภูมิลำเนาของประชรชนบรรดาเผายังอยู่ในกระเจกกระใจมันเหมาะสมอยู่ในเขตต่างบ้านฮนมันก็เหมาะสมให้เกิดกันดินดำน้ำซุ่มสามารถทือว่าปลูกฟินได้และกระเจ้าดังกล่านั้นก็อายุอาชีพของทีอย่างประธานบ่นคงทาวน และก็เป็นอันนึงอีกก็เป็นความสิ้นเคยมาแต่ไล่ลุ้นคนแล้วเกี่ยวกับปัญหาการลักลบฟินอันนึงอีกเป็นพวกคนบูดีเป็นส่วยไสทรงวางในการซักส่วนให้แก่พม่ปาส่วนบาดะาผู้ทุกผู้ยากหรือว่าให้การการปลุกฟินการค้าขายยาเสพติดจากปัญหาดังกล่าวครับจะคิดครับจาคิดบ่าบัญหาการสกัดกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายหลังที่มาประเมินผลการจัดตั้งปฏิบัติ สำลีตวาลาห่งชาตในปี2 0 0 3แล้วก็ต้องได้ยิ่งมีความจำเป็นต้องได้ซืบโตเคลื่อนไหวและซืบโตปฏิบัติหน้าที่ในการสกัดกัน้นและกแก้ไขปัญหาย,ย่างสิทธิโต,ตไปและจาก <c oughs> บรรดาปัญหาดังเกล่าวนี้ครับเจ้าเสนอต่อรัฐบาลนี้ซืบโตค้ขนควา้าเกี่ยวกับปัญหาความพิเศษบรรดาปัญหาต่างๆอันที่หนึง ครับเจ้ายกเสนอตัวรัฐบาลซืบโตัวคนครัวเกี่ยวกับความาพับพิสูจของบรรดาศุนบำบัดเพราะว่าตามบทเหียนของแขวงใกล้เคียงของโซโซเวียดนามที่พวกข้าเจ้าได้ไปทดทนบทเหียนแมนพักคส่วนผู้เสพยาเสพติดท,ที่ว่าเข้ายู่ในศุนบำบัดแมนหน้าที่ความาพับพิสูจโดยโกงของคะแนนแห่งงานสวัสดิการในสังคมสําหรับพักคส่วนป้องกันความสงบแมนพับพิสูจเกี่ยวกับความปลอดภัย และบรรดาท่นานหมอประจำยูนิแมนเบิงยังดูแลดูแลทางด้านสุขภาพต้นตัวคงศุนแมนเพื่ออยู่ในนี้แมนพลังที่่าเข้าศุนแล้วแมนผู้ที่เสพอย่าเสตติได้บำบัดสำเร็จแล้วและมันต้องได้ฝึกวิสาสิบมีลา้สขาวิสาสิบหลังออกจากศุนย์บำบัดก็มีอาซิเให้งานทำและอยู่ในนี้ครับเจอ้าอยากเพิ่มเติมติมอีกและมันเกี่ยวกับปัญหาพักส่วนที เซฟยาซิตติที่ได้เข้าสุนบำบัดน,นั้นแมนคอให้รัฐบาลนี้ค้นคว้าเกี่ยวกับเบียเลี้ยงของพักส่วนนั้นนี่ในปัจจุบันนี้ถือว่ามือหนึ่งห้าพันกิีบนี่ถือว่าโบซามาจัจีจะตั้งปฏิบัติได้แล้วสถานีนข้อเพิ่มเป็นสิบพันกิบโต่อผู้หนึ่งเพื่อให้ขราเจ้าพอสามารถอยู่รอดได้บรรทัดที่สองโตกับการลักลอบบุกฟินแมนซืบโตเพราะห้องต้องได้ซืบโตศึกษาอบรมให้เขาเจ้าขับคูเข้าใจผลหายของ บรรทาย,ยาเสติพร้อมกันนั้นก็จัดสรรภุมลำนองคงทีจัดสรรอ,อ,อาีอิบองอาชิพคงทีด้วยการลงทุนคงรัฐส้มทบกัดกันลงทุนองพักเอกสนภายในและต่างประเทศเป็นต้นแมนพราะเขาตรงได้ดึงเอาบรรดาบริษัทผู้ลงทุนที่มาลงโครงการปุ๊กทดแทนการปุ๊กฟินนี้ที่ว่าให้กะเจ้าไปเทิงที่ว่าบรรดาบ้านที่มีการลักลอบปุ๊กฟินเพราะในปัจจุบันนี้บรรดาโครงการาปุก พืชทดแทนการปลูกฟินนี่ส่วนลายแม่นข้าลงถึงอยู่ในโคบเคสท,ที่ว่าตัวเมืองโคบเคสอ,อยู่ในสันเมืองฉะนั้นลยมันถือว่าครงการดังเก่ายังบนถนนไปฮอดไปถึงที่ว่าบา้บานบรรดาบ้านที่ถือว่าการลักลอบฟินนั้นอันนี้เ <c oughs> มื่อใดที่ว่าประชาชนนั้นท้าวมมบ้านบรรดาอาซีบข้ามีมั่นคงท้าวลแล้วเวลานั้นจึงเกี่ยวกับปัญหาการลักลอบลักลอบปลูกฟินกระใจสาวเอง